ค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเต็มโชว์ค่ะ
วันนี้มาอยู่ที่ไหนคะ
เต็มเต็มโชว์พระ
อยู่ที่
พระตำหนักดอยตุง
อื
จังหวัดเชียงราย
ม สำหรับที่นี่เคยมาหรือเปล่าครับ
พี่เต็มเคยมาไหมคะ
No no no
ไม่เคยมา
ขึ้นเลยจะไปทายเหมือนกันไม่เคยมาเลยเหรอ
ไม่เคยมาค่ะ คุณแม่เคยมาแล้วแต่ว่ามันเป็นเหมือนเหมือนเป็นทางสายเก่าคือมานานมากแล้ว ตอนนี้ทางขึ้นดีมาก
อืม
ไม่ค่อยสูงชันเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ
งั้นไม่เคยมาเลยเหรอครับ
No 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 no
ทำไมอ่ะ นั่น
โตไม่ทัน
ตัวไม่ทัน
อ่า
เป็นงั้นไปไม่เคยมาเลยนะโอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไป
ไปกันเลย
เย้
เจออะไรเต็มเจออะไร
ดอกไม้หอมด้วย
ดอกอะไรอ่ะ
สวยมากเลย
ดอกอะไรคะ
กลิ่นเหมือนชมพู่มะเหมี่ยวอ่ะ
เหรอ
แต่มันไม่น่าใช่ปะ
กินมันมาถึงตรงนี้เลย
เนื้อขนาดนั้นเลยเหรอ
อื
เออสดชื่นใช่ไหม
ม แล้วไม่มีทางให้ไปอีกอ่ะ
นะ โอ้มีทางเดินทางนู้นด้วยเนี่ย
โอ้ทางเดิน ทางเดิ
ตรงนั้นคือหอแห่งแรงบันดาลใจ
น
อืม ดอกอะไรเนี่ย ดอกอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
ดอกไม่รู้
เดี๋ยวไม่รู้
ใช่ มันคือดอกไม่รู้
คือดอกไม่รู้
เพราะมันโง่มาก
เอ้า
ใครวะ
ไอ้เราโง่ดิไม่รู้ดิ
เราไม่รู้จักมัน
เต็มเสียตังค์ไหม
เต็มเสียสิ
เสียเท่าไหร่
ตัวสูงขนาดนี้ครึ่งราคา
เสียเท่าไหร่ เต็ม เสียเท่าไหร่
No.
ครึ่งราคานะ
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องขับรถคือเดินกลับไปที่เดิม
ใช่
นี่นี่ก็จะเป็นรูปบัตรเก็บได้ปะ
อืม
ไปทุกคนเดินกลับบ้าน
เราเราต้องถือไปด้วยเพราะว่าเวลาเข้าไปอ่ะ เราต้องสแกนบาร์โค้ด
ไปทุกคนกลับบ้าน
อืม อืมเอากลับบ้านด้วยเหรอ
ไฟเย็น คือตอนนี้คือแบบ ด้านหน้าคือร้านเยอะมากอ่ะ คืออยากช้อปปิ้งแล้วอ่ะ
ใช่
อือหือ
หนูก็เพิ่งช้อปปิ้งไปครั้งหนึ่ง
เหรอ
ซื้อสตรอเบอรี่ลูกเท่านี้มีแบบนอนอสี่อัน
อืม
สตรอเบอรี่ประหลาดนะ
มาถึงปุ๊บจ่ายตังค์เลย
ใช่
มะเขือการ์ตูน
มะเขือการ์ตูน
หรือการ์ตูนเห็นไหม เคยเห็นป่ะ
ต้นมะเขือการ์ตูนเหรอ
อืม
มะเขือการ์ตูน
มันคือการ์ตูนเห็นไหม อืม
กลายพันธุ์กับแมว
พิการเปล่า
แต่ดอกนี้สวย
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ดอกนี้สวย
มาก
กลายพันธุ์กับแมว
ฮะ
ตอนนี้มันกลายพันธุ์กับแมวอันนี้กลายพันธุ์กับกล้วย
อืมแต่ดอกนี้สวยนะ อืม สวยนะดอกเนี้ย
กล้วย สวยอันนี้ยังไม่งอก
ถ่ายรูปดีกว่า
อืม
ทำไมเราไม่ถ่ายรูป
ดอกนี้สวยมากเลย
โคตร
เจออะไรเหรอ
พริกเผ็ดโคตร
เผ็ดโคตรยังไง
เผ็ดเผ็ดเผ็ดนรก
เผ็ดยังไง
ใช่มันแบบกินปุ๊บ ว้าววุ่นไฟเลย
เหรอไหนไหนชี้ชี้ดูดิ
ในพริกเผ็ดโคตร
อ๋อ
เขามีหน่วยหน่วยระดับความเผ็ดด้วยนะ
ชื่อนะมัน
คือหน่วย Scoville Heat
ระดับไหน
Unit แปดแสน แปดแสน Scoville
อืม
พริกขี้หนูคือสามหมื่นห้าแต่ไอ้นี่คือแปดแสน
ขนาดแมลงยังไม่ขนาดแมลงขนาดแมลงยังรับไม่ไหวเลย
ตำส้มตำได้ประมาณร้อย
อุ้ย มีสตรอเบอรี่มาด้วย
อย่าจิ้มนะ
อะไรอ่ะ
มายืนตรงนี้
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เด็ดเอาไปกินได้ไหม
ไปเลย
อุ้ยอันนี้ก็แดงแล้ว อันนี้แดงแล้วเด็ดเอาไปกินเลยได้ป่ะ
อืม เป็นไงบ้างเต็มเดินขึ้นมาแล้ว
เหนื่อยมาก
เดินมายังไม่ถึงร้อยเก้าเลย นู่นนู่นนู่นสวยสวยสวย สวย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 
โอ้ดอกไม้สวย
ดอกมาอย่างนี้
ลงแล้วจ้า
อืม
เต็มไปเด้อ
ฮะไหน
ฮะ
โอ้แมงมุมเต็มเลย เนี่ยแมงมุมเงี้ยเขากินเด็ก
ไหน
ฮะ
ฮะ
ไหน
นี่ไงเด็ก กิน
ไหนแมงมุม
โอ้ยดอกไม้
เฮ้ยสวยอ่ะแบบใหม่เลย
สวยเนาะ โอ้ย
เฮ้ยมีผึ้งด้วย
ผึ้งด้วย ผึ้งเนี่ยเคยเห็นไหม ผึ้งยักษ์อ่ะ
เคย
เคยเห็นป่ะ
เคยเห็นแต่ในโอเคอยู่ไร
เฮ้ย ในหนังมี ผึ้งยักษ์อ่ะ
อ๋อ หนังนั้นไง
อื ม
ตอนที่อยู่โรงแรมหนูดู
โอเค เป็นไงมั่ง เหนื่อยบอกลูก
เหนื่อย
เดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยจุดที่เดินมานี่ นะสองร้อยเมตรแต่ว่ามันขึ้นดอยเหนื่อยนะ
อืม อืมค่ะ
นี่มันยอดบนสุดแล้ว
ตอน
ได้ไปสุดแล้ว
เพราะนี่ไง
ไหวไหม
ไม่มีอะไรต่อ
ไม่ไหวเหรอ
ใช่
ไม่ไหว
เหนื่อยไหม
เป็นไงดอกไม้นี่เป็นไง
สวยมาก
เหมือนอะไรอ่ะ
พี่จ๋า
เขาชื่อดอกผีเสื้อ
เหมือนผีเสื้ออ๋อดอกผีเสื้อ
ดอกผีเสื้อ
เคยเห็นไหมลูก
ค่ะ
แล้วมันเหมือนผีเสื้อตรงไหน
เหมือนลิงนะหน้าตาเหมือนลิง
มาหันมา
นักท่องเที่ยวท่านใดที่มีความประสงค์จะเข้าชมด้านในพระตำหนักดอยตุง เรียนเชิญทุกท่านที่ด้านหน้าประตูทางเข้า
ที่ไหนเนี่ย
ก็เป็นหน้าพระตำหนักค่ะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราเดินเข้าไปแล้วคือเราก็จะถ่าย
ค่ะ
ไม่ได้นะคะค่ะใช่
ถ่ายไม่ได้แล้วใช่ไหมเขาไปถ่ายแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทางเข้าแค่นี้ใช่ไหมเต็มตื่นเต้นเปล่า
จะเข้าแล้ว
จะเข้าแล้วนะคะ
มีอุปกรณ์ด้วยเด็กใส่ด้วย
ต้องมีอุปกรณ์ด้วยเด็กใส่แล้วสรุปก็ท่านผู้ชมก็ไม่ได้เห็นละแค่นี้
อ่าเดี๋ยวอยากเห็นมาเอง
เห็นต้องมาเอง
โอเค
เป็นไงบ้างหนูเข้าไปดูบ้านสมเด็จย่าแล้วเป็นยังไง
คือแบบเขาจะมีหูฟังให้แล้วก็มีเครื่องนี้ให้
อือฮึ
คือถ้าเรากดปุ่มเลขสองเขาก็จะมีแบบเล่าให้ฟัง ว่านี้คืออะไรอย่างนั้นเขาก็จะมีถามถ้าเราแล้วอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องใหญ่เขาก็จะมีแบบดาวบนท้องฟ้าแล้วจะเป็นแบบรูป
อืม
มีดาวแมงป่องด้วย
แต่หนูชอบตัวไหนที่สุด
ดาวแมงป่อง
ดาแมงป่อง
กับดาวในพาน
แล้วหนูเห็นสมเด็จย่ายัง
แล้ว
เห็นแล้วสมเด็จย่าอยู่เปล่า
เห็นในกรอบรูป
ได้แล้ว
เป็นไง
นั่งนั่งตรงหินได้
แม่เป็นไงบ้าง
นั่งตรงหิน สวยมากค่ะ
อืมเมื่อก่อนนี่เป็นดินแดนฝิ่นนะเนี่ย
ข้างในดีมาก ค่ะ
แล้วก็สมเด็จย่ามาเปลี่ยนใหม่
ใช่ก็มันมันเหมือนเป็นชุมชนแออัดของชาวเขาด้วย
ให้ อืม
ก็เลยให้เขาย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งที่สะดวกสบายกว่า มีน้ำไฟเข้าถึง แล้วก็ตรงนี้สมเด็จย่าท่านก็ให้พัฒนานะคะ แล้วก็ในส่วนของไม้นี่รู้สึกว่า เอ่อ จะมีทาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การท่าเรือถวายเป็นไม้ลัง
อืม
เป็นไม้ลังนะคะ ข้างในนี้
อืม
ถวายให้สมเด็จย่าเอามาสร้างพระตำหนัก
อืมสวยไม่เต็มสำหรับดอกไม้เต็ม
หืม
ดอกไม้เป็นไงบ้างคะ
ดอกไม้แต่พันธุ์ที่หนูไม่เคยเห็นอย่างนั้นอะ
ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
อย่างเช่นดอกนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนในโลก
ดอกนี้เหมือนเหมือนเหมือนในหนังเลยเนี่ย
เหมือนตรงไหนล่ะ
ก็นี่หมวดดอกคริสต์มาสเนี่ยเหมือนดอกอย่างนั้นน่ะดอกหน้าหนาวอะนะใช่ไหม
ยิ้มหวานค่ะ ยิ้มน่ารักน่ารักค่ะ โอเค
เฮ้เที่ยวแล้วเป็นไงมั่ง
เป็นไงบ้างคะพี่แตม
สนุกดีค่ะ
ก็ข้างในก็เรียกได้ว่ายังเก็บรักษาสภาพเดิมเหมือนสมัยที่สมเด็จย่ายังประทับอยู่ที่นี่นะคะ
เนี่ย อืม
ก็ยังมีข้าวของเครื่องใช้แบบเดิมๆที่เอ่อท่านใช้อยู่ในสมัยที่ทรงงานอยู่ที่นี่
แล้วห้องครัวของท่านเขาก็ยังใช้งานอยู่
จริงเหรอคะ
อืมรู้สึกประทับใจไหมครับรู้สึกประทับใจส่วนไหนมากที่สุด
ชอบที่สมเด็จย่าเขา
ทำไม
เอา เอาแบบสิ่งของอย่างอื่นที่ไม่ใช้แล้วมันทำให้มันมีประโยชน์ค่ะ
อืม
งั้นหนูได้บทเรียนครั้งนี้ไหมหนูจะเอาไปใช้ไหมโอเค
น้องเต็มอยากจะบอกว่าอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และกดติดตามที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย